นี่ก็เปียกอีกคือเก่า
ไปอัปเดตน้องๆ
ไป อัปเดตน้องบุญเหลือบุญรอดก่อนนะคะ
อัปเดตก่อน
ไป สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ เช้านี้ที่ คอกบุญเหลือบุญรอด
เราสองแม่ลูกมีบุญนะ ชีวิตอบอุ่นเนาะ อยู่ให้มีความสุขกันทั้งหมดเลย
เปียกหมดเลยบอกเมื่อคืนฝนตกแห้ง
ก็ไม่เยอะนะย่า ได้อยู่
ฮะ
ต้องแห้งอยู่ มาดูเลยมาแล้ว มาเลยมาแล้วท่านผู้ชม
มันต้องเอาออก
กำลังนอนสบายอยู่เลยบุญเหลือบุญรอด บุญรอดนอนสบายเลย ฝนตกไฟดับเมื่อคืน มาตอนเช้านี้เลยตี 5ไฟมา หน่อไม้ท่านผู้ชม FC ดูหน่อไม้นี่ นะไม่มีใครกินก็มันก็จะขึ้นยาวไปอีก เยอะเลย
โอ้ย บุญเหลือบุญรอด
ต้นข้าว เขียวงาม ข้าวเขียวงาม เป็นไงคะกินได้ อืม ปีนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ ปีนี้คือ
ฝนตกเมื่อคืนมันก็เลยเปียกหน่อย
ให้วัว เพื่อที่จะ ให้มันแห้ง ก็ อืม เป็นปุ๋ย ก็
โอ้
ทอดเทียน ทอดเทียน ที่ไหนนะย่าลืมแล้ว
บ้านเราปอแดง
บ้านดงป่าแดงทอดเทียนบ้านดงป่าแดง
ดงปะแดงบ้านดงปะแดง
พอดี ก็ เชิญ ป้าแล้วก็ทีมงาน ไปร่วมงานทอดเทียน โอ้ ย่าเทแล้ว เทเกลียบแล้วนะคะโทแล้ว ก็ทำงานให้มันกิน
นี่เราต้องไปซื้อลำมาให้มันแล้วมันชอบกินลำ
ไปซื้อรำ
มันชอบกินลำ โอ้ตั้งแต่เจ้าของเก่าเขาจะเอาลำใส่หัวอาหารให้กิน
อืม
เวลามันเห็นแกะมันจะกิน
ค่ะ ย่าบอกว่าไปซื้อรำ เอ้าวัวก็กินรำด้วยเนาะย่า
กินกิน
โอ้นึกว่าแต่หมูกินรำได้
หมูก็กินวัวก็กิน
อืม
กินมันจะอ้วน
อ๋อกินแล้วจะอ้วน
ให้มันนอนแล้วก็ให้มันกินมันกิน
อืม อืมเออกินแล้วก็ มันก็จะได้แห้ง มูลวัวก็จะได้แห้ง ทำเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้น เช้านี้ ย่าก็มา ทำแบบกินกับข้าวนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไป สถานที่เนาะ
เราจะเอาลงฝั่งนี้นะคะเพราะว่าเราจะปลูกหญ้า ด้านหน้าค่ะ พอดีป้าสั่ง หญ้านะคะมาแล้วหญ้าก็เลย เราก็เลยเอามาทางหน้าตรงนี้แล้วก็ให้มันไหลลงไปตรงนี้ เพื่อจะเป็นปุ๋ย ให้หญ้าต่อไปนะคะ แล้วเราก็ได้ปุ๋ยนี่แหละมูลงัวนี่แหละ ให้ต่อให้ บุญเหลือบุญรอด เดี๋ยวจะไปเอาหญ้าสัก อันนี้เรามาให้มันอีก ข้าวเขียวกระจี ผักนะคะที่ย่าปลูกข้างบ้านนะคะผักแมงลัก มะเขือนะคะก็จะขึ้นแล้ว ค่ะส่วนสะอมนะคะเราก็ตัด ตอนกิ่งออก แล้วก็ จะแตกยอดนะคะส่วนข่า ก็งามค่ะ FC ตรงนี้ก็สะอมก็แตกยอด ข้างๆนะคะ ข้าวก็เขียวด้านข้างด้านหลัง ข้าวก็เขียวงามมากนะคะ FC ทุกท่าน ส่วนมะละกอก็เป็นลูกเล็กน้อย ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ ป้าดา ย้ายขึ้นมานะคะ อยู่บ้าน ว่าบ้านเก่านะคะก็บ้านเก่าแล้วเนาะพี่น้อง นะคะก็บ้านเก่าป้าดานะคะเมื่อก่อนก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้าน กับแอปเปี้ยวนะคะตอนนี้ก็ย้ายมาอีก นะคะก็เป็นบ้านเก่านะคะ FC อันนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะป้าดายัง อันนี้อยู่รถไฟฟ้าป้าดาก็ ใช้อันนี้คุมไว้ ลงไปข้างล่างแล้ว ดู นอน อ๋อป้าดาก็ไปทำครัวฝั่งโน้น ข้าง ก็จะมีห้องน้ำแอดชัยนะเมื่อก่อน ป้าดาก็เลยทำครัวตรงนั้น อาบน้ำซักผ้า มันมีสังกะสีอยู่ อ้าวเจ้าจะไปกับค่อยบ่นี่ เจ้าจะไปกับค่อยบ่ แม่เจ้าไล่วิ่งหาเจ้าแล้วผม เจ้าลงมาเปิดประตูบ่ หาเห็ดแล้วบ่
หาแล้วย่ามันไม่มีเห็ดไม่มีย่ามัน
มันไม่ออกเลยบ่
เห็ดปวกไม่ค่อยมีหรอกย่า
ที่เราเห็นตูมๆกันนะ
ส่องเบิ่ง บ่
ที่เราเห็นตูมๆกันนะมันไม่ออกหรอก
บ่เป็นยังไงบ้าน นอนบ้านเก่า <laughs> บ้านเก่า
ดีค่ะหลับสบาย
หลับสบายบ่เมื่อคืน
หลับสบายยา
ไม่มีใครมาบอก
ไม่มีเลย สงสัยไม่ได้ขอก็เลยไม่มาบอกมั้ง
เออคืนแรกต้องขอ
เออเราต้องขอเราไปดูเห็ดไปดูเห็ด
ไปมาดู มันออกไหมนี่
วันนั้นเห็นเห็ดปวกออกอยู่ บุญเหลือบุญรอดเป็นอย่างไรย่า
อ้าวเปียก อ้วนอ้วนก็เปียกไม่มี
อ้าววันนี้ทำไมไม่มีเสียง
อ้วนอ้วนหนาวบ่
วันนี้ทำไมไม่ส่งเสียงโอ้ยออกแต่เช้า
โอ้ย อ้วนเอ
ห้นาวหนาว
ย
เขาเหงาแล้วเดี๋ยวลูกๆเขาก็จะมาเต็ม
เต็มบ้าน
เดี๋ยวลูกเธอก็จะมาเต็มบ้านแล้วนะ
<laughs> หลาน
ร้านเธอนะ
เดี๋ยวหลานก็จะมาไม่มีเนาะ
เออ
ไม่เห็นไม่ออก
ดูหน้าตาสิย่ามันบอกว่า
อย่าออกมันจะออกมา
ให้ผมออกไปด้วยให้ผมออกไปด้วย <laughs> มันอยากวิ่ง
อยากมาเล่น อยากมาเล่น
อยากวิ่งออกกำลังกาย้
โอ ยก็วิ่งอยู่
เอาผมออกไปด้วยเอาผมออกไปด้วย
ก็วิ่งนี่วิ่งเลยนี่
เอ้าคือมันอยากวิ่งกับเรานั่นแหละย่า
อยากอยู่โอ้
<laughs> มันเหงา มันเหงา
เปียกนะ เปียกหมดแล้ว
เออเห็ดปวกออกแล้วมันอยากอ้าว
<laughs>
ผมอยากออกไปเล่นด้วยครับ ผมอยากออกไปเล่นด้วยครับ
อยากเล่นอยากเล่น
ผมอยากออกไปเล่นด้วยนะครับนะ
อ้วน
ไปเล่นด้วยนะครับ
อ้วนมีเห็ดไหม
มีเห็ดไหมยาถามน่ะ ง่าย
<laughs> ไม่เอาปะปะ
นะ
ไม่มี
ออกมาแล้วมันเปียก อุ้ยดอกคูดดอกแล้วย่าเอา
นี่ไงป้าดาไม่เจอเห็ดนี่ไงเห็ดนี่
เอา
นี่
โอ้ดอกมันใหญ่หนึ่งนะย่า
เกือบเหยียบแล้ว เกือบเหยียบแล้วเจ้า
ป้าแถวนี้ระยะที่เห็ดเพาะดอกใหญ่ๆน่ะ
ดอกแถวนี้แหละ
ปีนี้นะถ้าไม่งั้นนะมันจะออกเต็มไปหมดเลยนะแถวนี้นะยาเนาะเอามาใหม่เนาะ
ปีนี้เห็ดไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะ
เอาเชื้อเห็ดมาใส่ใหม่เนาะ
แมนไปเราไปดู ครัวกันเปียกเป็นเปียกแล้วมื้อนี้ฝนตกแห้ง ตกแห้งตกแรงจนไฟดับนะคะท่านผู้ชม
แรงมาก
ตกหนักจนไฟดับ ไปเราเข้าครัวกันนะคะ ท่านผู้ชม